คนฟังเออองค์บุตโษได้ตัดไว้พระอิ่งใหญ่ในโลกตาคือมีดอนมัณดาพระผู้เนาในบ้านเปรียบปันผมสีหนาหาเนวมาเทียบใส่บ่มีแล้วพระผู้มีแต่ให้ลูกจำได้แม่นบ่อเลือมองเห็นภาพยังปาป,ปื่มบ่ลืงไงไหลหลง กราบขมาลงสามทีไหว้ก็นอนทุกขึ้นคำขอให้นำคำนี้ไปถึงงูพ่อและแม่แม่นว่าไปอยู่ใสอยู่ใต้ฟ้าแลงแล่ยู่แจ้กำไฟใดหรือว่าทุกอยากให้ให้คำระกำอุกตกระกำท,ทนทุกลูกบ่มองเห็นใดคำแรงมานั่งไปซาหนองคำให้น้ำตาไหลมาคืนหอดพ่อแม่ ดีกนออ้อเเลี้ยวเบิึงของเบึงแหเลี้ยวเบึงแพ้แม่ตามไ้หัวใจเศร้าอยู่บ่อเศร้าแต่ก่อนอทำแรงมาโฮมพาเขาเว้าน้ำกันมันสุกยิ่งลูกใช้ยิ่งพ่อแม่หักขอฟ้าเสมอำดำกึงกัน แม่ตำอู่พ่อนั่นฝันบอกเคยวันแนวใดไปทงนาหาป่อยพ่อแม่คอยถนอมเลี้ยงเสียงไก่ขันตื่นแต่เศร้าหาแนวทำถูกเศร้าคำจำอดีตพ่อแม่ได้อะไรแท้อยู่บอ่อเศร้าพ่อแม่เลี้ยงลูกเตางานนักเบาบอกเคยจมเฮ็ดหนาซึนอกตรมผมอยู่ในใส่นอกไว ให้เ <Elena> ขาได้อุ่นใจพี่น้องคือคนฟังเอ่ยประคุณใดบ่เทียบใดในคงเขตจักรวาลคือมีดามันดา คุณมีดามัดดามีขาสูงเทียงฝ่าพ่อแม่ตายหายหนาทุกเวลาอะไรห่วงแม่นเฮือนสัน้นกวงต่อกวงบ่อมีมองสีนังนอนสาธุด้อสาธุด้อสาธุท่อนยามนอนนั้นคอยฝันเห็นหน้าพ่อแม่มาให้ลูกเบิง่ง คุยกับลูกอยู่เพิงเอิงคือแต่ตอนก่อนกี่มีสุขล้นมากคะน้ายามวันพระลูกไปนั่งอยู่ข้างหน้าจุดเทียนถูกบูชากราบขมาวันทานบธาตุอธิบันจุไอคิดไปมาได้แต่ให้แสนเสียใจคือยบเคยได้เล,ลิ่ยลำ อยู่ไปตามวินกัอเม็ดน้ำพ่อแม่เว้าใจมันเศร้าบ่คันไายบาทเพื่นตายไปแล้วจังโอเอาคนิงหายามเพ็่นมีชีวิตโบคิดทวนหัวนูกระตันอยู่บูชาท่านทดแทนคุณเกื่อหนุนซอยยามเพื่นม้อละมิหม้อยจังท่วนนูคาคุณลูกํำบุญทรงไปให้วันใดใด ประเพณีในทองทินบุญเขาประดับบินบุญเขาสากมูนีบอมีเว็นในแต่งทานมีงานบุญในหมู่บ้านลูกไปอวมบ่เคยหยุดปรารถนาสูงสุดอุทิศบุญไปถึงเจ้าเ็ดตามคองของคนเท่าเดินตามคองฮีเกา่าแม่นได้ลับบ่หมู่เจ้าลูกท่านเข้าสิ่งคอง อีกอันนึง่งมือนี่นอได้ร่วมญาติพี่น้องจัดแต่งแป้งมุนห่วมลงทุนจัดหาอุทิศผลไปถึงเจ้าญาติกามาห่มเต่าเอาเงินทองมาโมหวมเสื้อสาดหมอนผลละมากลากไม่ของใช้กมากมีด้วยใจดีมีใจตั้งวังให้ถึงคุณพ่อแม่ แม่นจากไปตั้งแต่หลายปีเดือน,อนขึ้นคอยใจละคอยดอกหวงน้ำในหัวใจคิดอําลำบ่เคยห่างสูญหายไม่ทําบุญอุทิศหาสงพนไปถึงท่านมาสาหดือมาเอาบุญลูกแปงปันหมาอมกันกองบักไง พ่อแม่เอ้ยมารับเอาให้ได้ถวายให้ท่านพระสุงแม่นไปเน่าอยู่ทรงเกตดงป่าหิม,มาพานดดวงวิญญาณอยู่คนใดต้องรีบไวหวนู่ สาธุดูื้อให้มียันได้รับรูกซอยดูแลให้แม่พอทรงข่าวสารไปติดต่อเชิญเพื่อนมารับตอนของบุญท่อนก้อนอื่นในวิญญาณพอวิญญาณแม่แม่นอยู่ไกลหรือใกล้ให้มารับเอากองบุญลูกลาเล่นได้ลงทุนอุทิศบุญไปหาเจ้ามารับเอาในเขานี่จงสุขีทั้งสองพัน แล้วไปเน่าอยู่วิมันเอาผลทานไปพำพ่ม,พอมยอมือนอมแบนทรงพรย่อมือนอม